สนับสนุนโดย AIS 3G 2100
สวัสดีท่านทั้งหลาย พี่น้องหญิงชายทุกคน ให้ร่ำรวยสวยล้น ให้พบกุศลยิ่งใหญ่ จะนึกเงินให้เงินกอง จะนึกทองไหลมา ประดุจสายน้ำแรงกล้า ตกจากภูผาหลังไหล ขอให้ท่านแพ้ต่อพระองค์ขอให้ชนะหมู่มารขอบารมีในหลวงท่าน อีกทั้งพระรัตนตรัย พรทั้งหมดจงไปแสดงกับผู้ไม่แลงน้ำใจ ผมไชยามิตรชัย ไปตั้งหลายรายการทุกเวทีมีแข่งขันมีการประชันขันแข่ง
หนูเพิ่ง15ยกยก พรพัชนกมาแจมรายการนี้ดีกำลังแจม รายการ The Family Gang รายการนี้ดังคับฟ้า
แล้วไปหาผมมา แพงๆ
น้องน้ำเพชรนางเอก ลิเกเด็กมาแรง สนนราคาไม่แพง พร้อมไปแสดงทุกที่ ถ้าพี่บอล เดินมาหนูคิดราคาไม่กี่ร้อย สงสารลิเก ตัวน้อยๆขอแค่500นะพี่ แต่ถ้าลงวิทยวัฒน์น้องน้ำเพชรไม่เอาสักบาทเล่นฟรี
โอ้โห เล่นฟรีเลยอะลูก
เล่นฟรีเลยอะครับ
ตายแล้ว โอ้ นี่ตอนนี้เอมีนางเอกสองคนแล้ว
มีสองคนแต่คนนี้จะเป็นคู่ขวัญคู่ใหม่ของผมแล้วครับ
นะ อ่านกลอนยังไม่ออกเลยครับเอครับ
น่ารักที่สุดในโลกเลยอะ
เนื้อคนนี้
สวยไหมคะ
สวยค่ะสวยมากเลย
หาไหมคะ
โอ้
โอ้ยตัวแค่นี้
ย เช็คตัวเองตลอดเลย
ชอบตรงเนี้ย
มาไหมครับ น่ารักจริงๆเอาแนะนำก่อนแล้วคนนี้ล่ะใคร
ใครเหรอเนี่ยสวยมาก
ค่ะ สวัสดีค่ะ ชื่อน้องแป้งพรพัชนกค่ะ เป็นนางเอกคู่กับพี่เอ แล้วก็เป็นน้องสาวพี่เอด้วยค่ะ
โอ้เป็นน้อง กำลังจะทักพอดีเลยเป็นแฟนกันหรือเปล่าอะไรอย่างนี้ภาษาดารา
สวยไหมคะ
สวยค่ะ
อีกคำหนึ่งอีกคำหนึ่ง
ฮาไหมคะ
ของหนู
อย่าของเขา
อย่าแย่ง
ดู เป็นเด็กเป็นเล็กหัด
ตายแล้ว
หัดห่วงมุก
ใช่จดลิขสิทธิ์แล้วแหม
มีลิขสิทธิ์นะ
น่ากลัวมากเลยอ่ะน่ากลัวตั้งแต่เด็กๆแล้วอ่ะ
นะ อย่านะ ของหนูนะมุกนี้
คนอื่นขโมยไม่ได้
เป็นไงล่ะเนี่ยมันยาวมากเกินไปไหมน้องเพชรลูกมันยาวเกินไปไหม
ชุดใครอะลูก
เหมือนเจ้าหญิงด้วย
นี่
นี่เขาอยากเป็นมานานแล้วเจ้าหญิงนี่
เหมือนเจ้าหญิงด้วยชอบไหมคะชอบไหม
ชอบค่ะ
โอ้โห
เขายอมเจ็บเลยนะหัวเนี่ยยอมเจ็บ
เจ็บมากนะฮะ
เจ็บไหมตรงเนี้ย
ตรงนี้แต่เจ็บ แต่สวย
ตรง
เลยจะบอกจองหมดอ่ะแล้วมาถามสองคนดีกว่า
สวยสวย
อ่ะจ้ะจ้ะ
สวยสวยไม่พอสวยสวย
เดี๋ยว
ชมตัวเองตลอดเลยอ่ะ
ชมตัวเองตลอด
ตายแล้วรู้สึกยังไงบ้างที่มาร้องกับวง Reg เก้แบบนี้
เรเก้
ไปได้ไหมเนี่ย
ผมขอยืมความคิดนี้ไปใช้ที่วงหน่อยได้ไหม
ได้ครับได้ครับลิเก Regเก้เอาจริงเหรอมันจังหวะมันไปได้เลยเหรอ
สนุกมากสนุกมาก แล้วมันผสมผสานกันได้ก็คือว่าในบางครั้งเนี่ยมันก็ต้องหาอะไรแปลกๆใหม่ๆนะครับแล้วโดยเฉพาะพอมาเล่นอย่างนี้มันได้อีกอรรถรสหนึ่งของการเล่น
ใช่ คือใน
จริงๆ
เออ
ฐานะคนฟังคนชมเนี่ยจะรู้สึกว่ามันแบบเหมือนกับเป็นมิติใหม่ของลิเกไปแล้วเหมือนกับมีความเท่มีความแบบ
ดีนะคะ
modern มีความฝรั่งขึ้นมา
ใช่ไหมฮะ
เท่มาก
ใช่
เพราะว่าผมก็พยายามที่จะหาอะไรแปลกๆใหม่ๆไปให้กับท่านผู้ดูผู้ชมจริงๆเพราะว่าแล้วพอมาเจออย่างเงี้ยครับ
ใช่
อยากจะบอกจังเลยว่าใครที่เป็นต้นคิดเนี้ยอยากจะเข้าไปจูบซะเหลือเกิน
ไอ้ปุ้ยคืนสิทธิ์ครับปุ้ยคืนสิทธิ์จะอยู่ไหนนะโน่นปุ้ยคืนสิทธิ์
จริง จริงเหรอคะ
พี่ปุ้ยมาขอ
ครับ
โอ้โห
จูบปากทีแล้ว
ว้าย
น่ารักมากเลยมันน่ารักจริงๆนะพอ
มาก
เข้ากันเนาะ
ฟังแล้วแบบมันคลึ้มดีด้วยแล้วมันสนุก
ชอบ
ครึ้ม
ด้วยครับ
จำไว้นะฮะท่านผู้ชมครับถ้าท่านได้เห็นลิเก Regเก้อีกครั้งหนึ่งในอนาคตไม่ว่าจะที่ไหนก็ตามท่านเห็นครั้งแรกที่นี่ใน FG Family Gang ของเรานะครับ
นี่
ลิขสิทธิ์เหมือนกัน
จริงๆจะให้เข้ากันอีกหน่อยนะพี่เอต้องร้องเพิ่มเข้าไปเป็นความ Regเก้อีกหน่อยรู้เปล่า
ค่ะ
คือ
สวัสดีครับพี่น้องเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย
ไอ้นั่นเป็นสกาแล้ว
ไม่ใช่แล้ว
อ๋อแล้วพี่ Regเก้เหรอคะ
สกา
สกาใช่ไหมฮะ
ตระกูลเดียวกันป่ะ
คล้ายๆกันไหมคะ
ใช่ครับใช่ครับก็เป็นมาที่เดียวมาจากที่เดียวกันครับ
คล้าย กัน
Regเก้กับสกาสกาจะเกิดมาก่อน Regเก้ครับ Regเก้นี่
อ๋อ
มาแปลเป็นทีหลังเป็น Regเก้
อ๋อไอ้ชมพู่มันมาจากประเทศที่อะไรนี่
ตำรวจไม่ค่อยตำรวจขี้ขลาด
ไม่ค่อย
อะไรล่ะครับ
จ่าไม่กล้า
ตำรวจที่ขาด
ตำรวจขี้ขลาดครับจ่าไม่กล้าจ่าไม่กล้า
จะไม่กล้า
จะไม่กล้า
ดูสิมุกอะไรไม่รู้โปรดิวนั่งใส่หน้าเฮ้ย
คิดตะกี้นะต้องคิดตะกี้เรารู้
มันโอเคนะ
ครับก็นะฮะขอบคุณมากครับเอวันนี้สนุกสนานเป็นอย่างมากทุกเม็ดเลยที่มานะครับ
ครับ ขอบพระคุณครับ
น้องแป้งด้วยซึ่ง
น้องแป้งด้วยสวยมาก
น้องแป้งซึ่งเป็นบุคคลซึ่งไม่มีไส้
มีค่ะ
กินแล้วแต่ไม่อ้วนค่ะ
ไม่ ยังเด็กอยู่ค่ะไส้กำลังโต
ยังเด็กอยู่ ยังไม่งอก
ค่ะ
หรือเอาไปทำพะโล้แล้วก็ไม่รู้
น่าจะสิ
มัน กินข้าวได้ไหมครับ
พี่เอแย่งกินตลอดเลยค่ะ
อ้าว
โอ้อ้าวซะงั้น
ซะงั้นคือที่พี่ต้องรีบกินเนี่ยเพราะว่าพี่แอนเขาแย่งพี่ไปก่อนไงพี่ก็เลยว่าเวลามันอยู่พี่ก็เลยต้องแย่งกันมาเป็นทอด
อ๋อ
ต่อกันไป
โอยกันไป
ๆต่อกันไป
โอ้โห
แล้ว
หนูถ้าหนูไม่เป็นนางเอกลิเกหนูแย่งพี่เอกินนะลูก นะลูกหนา
โอเค
โอเค
ค่ะแล้วเราต้อง
นิ่ง ๆแต่ได้ใจความ
ใช่
นะฮะ
ต้องบอกนิดนึงว่าคุณเอเนี่ยนอกจากจะเป็นพระเอกลิเกแล้วตอนนี้ก็ยังเล่นอยู่
ครับ
และที่สำคัญตอนนี้ผันตัวเองมาเป็นครูแล้วด้วย
เต้นครับ อ๋อครับ สอนน้องๆครับก็คือสอนตั้งแต่รุ่นเนี้ยครับเขาหัดคู่กับเจ้ามิตรน้องชายผม
อ่า
แล้วก็ไปพาเพื่อนๆกันมาก็คือเด็กต่างจังหวัดนะครับบางทีแล้วเลิกจากงานเลิกจากเรียนไม่มีอะไรทำผมก็เลยแบบว่า
อืม
ไปดึงเด็กเอามาหัดลิเกกันดีกว่า แล้วพอดีก็เลยสอนที่บ้านทางจังหวัดเขาก็กรุณานะครับให้ที่แต่ว่าเราอ่ะมันไกลเวลาเราตื่นนอนแล้วต้องขับรถไปก็เลยบอกว่าสอนที่บ้านก่อนดีกว่าเวลาที่ครูเขาสอนเนี่ยถ้าเผื่อเราตื่นนอนตรงไหนเราได้มีโอกาสลงไปดูได้
อ
ก็เลยให้เป็น
ืม
สอนที่บ้าน
วิทยาทานไม่ได้เอาเงินเอาทองเลยนะครับยังต้องควักเงินควักทองอีกต่างหากครับ
โอ้ อ๋อสอนฟรีเลยเหรอคะตายแล้ว
ช่วยกันไป
ดีจังน้องแป้งเห็นบอกว่าในกลอนตะกี้นี้บอกว่าอายุแค่15เองอะลูก
ช่วยกัน
15เองเหรอลูกตายแล้ว
ค่ะ
15 เอง
กว่าหน่อยครับ
กว่า
กว่าหน่อยจะบอกว่าบอกเท่านั้นแหละครับเพราะว่าเรื่องอายุนั้นมีปัญหาเหลือเกิน
อันนี้เรารู้อยู่แล้ว
ย้อนกลับมาอีกแล้ว
ดูสิมากกว่าน้องน้ำเพชรตั้ง11ขวบเนี่ย
จริงด้วย
5 ขวบ
ป.5 แล้วเหรอป .4 ป.5
ตอนนี้5 ขวบแล้ว
แล้ว
ห่างกัน10 ขวบ
แหม อยากจะโตเป็นสาวเหลือเกินแม่คุณ
เก้า
ต้องขอขอบคุณครับคุณเอชัยยาพิชัยและน้องแป้งครับขอบคุณมาก
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
สนุกสนานเป็นอย่างมากครับ
แล้วก็ ที่สำคัญมาก ๆ เลยนะน้องปอนด้านหลังของเรานี่ค่ะ
วง Deep o sea นั่นเองนะคะ
ขอบคุณมากครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
สุดเท่ของเรานะคะ
เรเก้ที่มาเป็นลิเกไปแล้วนะครับ เดี๋ยวกลับมาฮะเราจะพบกับเรื่องราวของ FG 5 คนครับซึ่งวันนี้มีอะไรฮาๆมานำเสนออีกเช่นเดิมจะเป็นอะไรพักสักครู่เดี๋ยวมาครับ